เพราะว่าผมเป็นแบบนักบาสเป็นตำแหน่งเซนเตอร์กับ power forward ต้องสูงมากกว่าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้เข้าคอร์สเมดิก้ามาประมาณ หก เดือน สูงขึ้นประมาณ สอง เซนครับผม สวัสดีครับครับชื่อเล่นชื่อเตยครับเอ่อตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปีแล้วครับ
ก่อนเข้าคอร์สกับทางเมดิก้าเนี่ยมีความกังวลเรื่องความสูงยังไงบ้างคะ
ผมเป็นนักบาสครับ แล้วก็เวลาเล่นบาสอะไรเงี้ยผมตำแหน่งผมมันต้องใช้ส่วนสูงเยอะ ทุกคนในตำแหน่งผมก็แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ up อะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเพิ่มความสูงตัวเองให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบบ้างครับ
ก่อนเข้าคอร์สกับหลังเข้าคอร์สเนี่ยสูงขึ้นมาเท่าไหร่คะ
เข้าคอร์สไปแล้วผมก็สูงขึ้นประมาณ สอง เซนครับผม พอเข้าคอร์สแล้วมันทำให้สูงเพิ่มขึ้นมากกว่าตอนที่แค่แบบปกติไม่ได้ทำอะไรเลยนอนอยู่บ้านอะไรเงี้ยครับ
อยากฝากอะไรถึงคนอื่นๆที่มีปัญหาในเรื่องของความสูงบ้างไหมคะ
อยากให้เพื่อนๆคิดว่าถึงเราจะแบบโตแล้วอะไรเงี้ยให้ทุกคนยังแบบมีความมุ่งมั่นว่าตัวเองยังแบบสูงได้อีกแล้วก็พยายามอะไรเงี้ยครับแล้วก็ยิ่งมาจอยคอร์สนี้ผมแบบสูงขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าถ้าแบบเรายังมุ่งมั่นอยู่อ่ะมันก็ยังสามารถสูงขึ้นได้ครับ